เมื่อครั้งอดีตกาลเหล่าทวยเทพถูกบีบบังคับให้ต้องเลือกข้างในครั้งที่ลูซิเฟอร์เนี่ยกำเริบเสิบสานก็ได้มีเทพองค์หนึ่งปฏิเสธกับการเลือกข้างนี้เพราะเชื่อว่าสิ่งเดียวที่ควรค่าแก่การต่อสู้ก็คือพลังแห่งความรักเขาเนี่ยก็เลยถูกขับไล่จากสวรรค์เช่นเดียวกับเทพองค์อื่นๆที่ไม่ยอมเลือกข้างครับและพวกเขาเนี่ยจำต้องรอนแรมค้นหาพลังแห่งความรักและเมื่อนั้นเนี่ยพวกเขาถึงจะได้กลับขึ้นสวรรค์อีกครั้ง สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับก็ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง iwannatell และก่อนที่จะไปเริ่มต้นกันเนี่ยผมก็ขอฝากเพื่อนๆเนี่ยกดไลค์คลิปนี้คนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับและถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วเนี่ยผมก็ขอเชิญเพื่อนๆเนี่ยรับชมรับฟังกับหนังที่มีชื่อเรื่องว่า Fallen ได้เลยครับ เรื่องราวทั้งหมดนะครับมันได้เริ่มต้นขึ้นจากลูสสาวสวยที่ในตอนนี้เนี่ยเธอกำลังถูกส่งเข้าไปเรียนในโรงเรียนประจำของเหล่าเด็กมีปัญหาครับและก่อนที่เธอเนี่ยจะเข้าไปในโรงเรียนประจำแห่งนี้พ่อและแม่ของเธอเนี่ยก็ได้กอดบอกลาลูกที่พวกเขาเนี่ยไม่อาจช่วยเหลือลูกให้หายจากอาการทางจิตได้ และเมื่อลูสเนี่ยครับได้เข้าไปในโรงเรียนเธอเนี่ยก็ถูกอาจารย์ยึดโทรศัพท์และก็สื่อเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ทุกอย่างรวมถึงข้าวของที่อาจเป็นอันตรายไปทั้งหมดครับและระหว่างนั้นเองตำรวจเนี่ยก็ได้พาแคมชายหนุ่มที่ค่อนข้างไม่น่าคบเดินผ่านเธอไปพอดีทำให้ลูสเนี่ยครับรู้สึกติดใจกับสายตาที่แคมเนี่ยมองเธอเป็นอย่างมากครับ และหลังจากนั้นไม่นานอาจารย์เนี่ยก็ได้บอกให้เอลิแอนพาลูสไปที่ห้องพักของเธอเอลิแอนเนี่ยก็ได้บอกกับลูสว่าเธอเนี่ยควรอยู่ให้ห่างจากแคมไว้นะเพราะเขาเนี่ยเป็นตัวปัญหา ไม่นานนักนะครับลูสเนี่ยก็ได้เข้าไปในห้องพักของตัวเองแล้วอาการทางจิตของเธอเนี่ยก็กำเริบขึ้นมาอีกครั้งเธอเนี่ยเรียกมันว่าเงามืดทุกครั้งที่มีอาการเนี่ยเธอจะเห็นภาพหลอนเสมือนได้หลุดออกไปอยู่อีกช่วงเวลาหนึ่งครับ และในรุ่งเช้าวันต่อมาลูสเนี่ยก็ได้ไปหาหมอเพื่อเล่าอาการเงามืดที่มีตั้งแต่เด็กของเธอให้หมอได้ฟังแต่เธอเนี่ยก็ไม่ได้บอกหมอไปว่าตอนนี้เนี่ยยังมีอาการนี้อยู่เพื่อที่เธอเนี่ยจะได้ไม่ต้องกินยาอีกต่อไปครับ หลังจากนั้นนะครับเธอเนี่ยก็ได้ไปที่ห้องสมุดแล้วก็ได้เจอเข้ากับอาจารย์โซเฟียที่สอนวิชาปรัชญาและก็ศาสนาเข้าพอดีแต่ระหว่างที่เธอนะครับกำลังรอหนังสือเรียนจากอาจารย์อยู่นั่นเองเธอเนี่ยก็ได้เหลือบสายตาไปเห็นแดเนียลที่หลับอยู่ทำให้เธอเนี่ยรู้สึกแปลกๆกับเขาเสมือนว่าเธอเนี่ยเคยรู้จักกับเขามาก่อนครับ ไม่นานนักแดเนียลเนี่ยก็ได้ลืมตาขึ้นมาแล้วก็เห็นลูสเข้าพอดีเขาเนี่ยมีอาการตื่นตกใจก่อนที่จะรีบหนีไปในทันทีลูสเนี่ยครับก็เลยได้แต่งุนงงกับท่าทีของแดเนียลแต่เธอเนี่ยก็ต้องเก็บความสงสัยนี้เอาไว้แล้วก็เดินไปเข้าห้องน้ำต่อครับ จนกระทั่งเธอเนี่ยครับได้เจอกับแพนโดยบังเอิญและทั้งคู่เนี่ยก็ได้พูดคุยกันสักพักแล้วก็รู้สึกเข้าอกเข้าใจกันดีทำให้พวกเขาเนี่ยได้เป็นเพื่อนกันครับ และในเช้าวันต่อมาลูสเนี่ยก็ได้เข้าเรียนในคลาสของอาจารย์โซเฟียและอาจารย์เนี่ยก็ได้ถามขึ้นมาว่ามีใครรู้ไหมว่าสงครามบนสวรรค์ที่ทำให้เทพตกลงมาเนี่ยคืออะไรแต่นักเรียนคนอื่นๆเนี่ยก็ล้วนแต่ตอบคำถามของอาจารย์ส่งๆไปลูสนะครับก็เลยถามอาจารย์โซเฟียขึ้นมาว่าเกิดอะไรขึ้นกับเทพองค์อื่นที่ไม่เลือกข้างและเมื่ออาจารย์โซเฟียนะครับตอบคำถามของลูสบรรยากาศภายในห้องเนี่ยก็เปลี่ยนไปทันทีนักเรียนคนอื่นๆรวมถึงแดเนียลเนี่ยต่างก็มองลูสด้วยท่าทีแปลกๆกัน และหลังจบคลาสเรียนลูสนะครับก็ได้กวาดใบไม้อยู่ที่ลานกว้างหน้าตึกเรียนแต่จู่ๆรูปปั้นเนี่ยก็ได้ตกลงมาใส่เธอเข้าพอดีในจังหวะที่เธอนะครับกำลังจะถูกรูปปั้นหล่นทับอยู่นั่นเองแดเนียลเนี่ยก็ได้เข้ามาช่วยเธอเอาไว้ได้ทัน แต่แล้วจู่ๆนะครับลูสเนี่ยก็เห็นภาพหลอนขึ้นมาอีกครั้งและมันเนี่ยก็เป็นภาพในสมัยก่อนที่เธอเนี่ยกำลังนั่งรถม้าอยู่กับผู้ชายคนหนึ่งก่อนที่ภาพหลอนนั้นเนี่ยจะหายไปพร้อมกับแดเนียลที่เดินจากไปโดยไม่พูดอะไรสักคำเลยครับ และพอถึงตกดึกแพนเนี่ยก็ได้มาหาเธอที่ห้องพักพวกเขาเนี่ยพูดคุยกันจนลูสเนี่ยได้รู้ว่าแพนเนี่ยถูกส่งมาที่โรงเรียนนี้เพราะพ่อแม่เนี่ยไม่ต้องการรับเธอไปดูแลทำให้ลูสเนี่ยครับปลอบใจแพนอยู่สักพักหนึ่งจนทั้งคู่เนี่ยสนิทสนมกันมากยิ่งขึ้น และในเช้าวันต่อมาลูสเนี่ยก็ได้ขอบคุณแดเนียลครับถึงเรื่องที่เมื่อวานเนี่ยเขาได้ช่วยเธอเอาไว้จากรูปปั้นใหญ่แล้วก็ยังถามเขาต่อว่าเราเนี่ยเคยรู้จักกันมาก่อนไหมแต่แดเนียลเนี่ยครับก็ตอบกลับเธอแค่ว่าเราเนี่ยไม่เคยรู้จักกันก่อนที่เขาเนี่ยจะเดินหนีเธอไปในทันที ไม่นานนักนะครับเธอเนี่ยก็ได้เจอเข้ากับแคมโดยบังเอิญเขาเนี่ยก็เลยชวนเธอไปนั่งเล่นด้วยกันเพื่อพูดคุยทำความสนิทสนมกันให้มากขึ้นแต่ลูสเนี่ยก็ไม่มีท่าทีว่าจะรู้สึกกับแคมไปมากกว่าเพื่อนเลยสักนิดเดียว หลังจากนั้นนะครับลูสเนี่ยก็ได้เข้าเรียนวิชาฟันดาบต่อในครั้งนี้เนี่ยเธอก็ได้ฝึกฟันดาบกับแดเนียลแต่ระหว่างนั้นเองเธอเนี่ยก็ได้เห็นภาพหลอนขึ้นมาอีกครั้งครับและมันเนี่ยก็เป็นภาพที่เธอกำลังต่อสู้อยู่แต่ก็พลาดท่าถูกแทงเข้าที่ท้องพอดีและชายแปลกหน้าคนเดียวกับที่เธอนั่งรถมาในตอนนั้นก็ได้เข้ามาช่วยเธอเสมือนเป็นคนรักกันมาก่อนจนเธอเนี่ยหมดลมหายใจไป และเมื่อหมดคลาสเรียนนะครับเธอเนี่ยก็ได้เล่าให้แพนฟังถึงเรื่องที่เธอเนี่ยมีความรู้สึกกับแดเนียลมากเหมือนกับเธอนะครับเคยได้รู้จักกันแล้วก็อยู่ด้วยกันมาก่อนแล้วแพนเนี่ยก็เลยตอบกับลูสว่าฉันเนี่ยเคยหาไฟล์ประวัติของนักเรียนทุกคนแต่แดเนียลกับกลุ่มเพื่อนของเขาและอาจารย์โซเฟียเนี่ยกลับไม่มีประวัติอะไรอยู่เลยแม้แต่น้อย ไม่นานนักนะครับลูสเนี่ยก็ได้ไปงานปาร์ตี้กับแคมระหว่างนั้นเองหนึ่งในกลุ่มเพื่อนของแดเนียลก็กลั่นแกล้งเธอทำให้แคมนะครับรีบเข้ามาปกป้องลูสเอาไว้ได้ทันแล้วลูสเนี่ยก็เดินทางกลับห้องพักทันทีก่อนที่หนึ่งในเพื่อนของแดเนียลเนี่ยก็เลยบอกกับแคมว่านายเนี่ยมักจะอยากได้ของต้องห้ามเสมอเลยนะแคมนะครับก็เลยตอบกลับไปว่าครั้งนี้เนี่ยเธอจะเป็นของฉัน และทางด้านของลูสจู่ๆเนี่ยเงามืดก็พุ่งเข้าใส่เธอที่อยู่ตัวคนเดียวครับจนอาการของเธอเนี่ยกำเริบแล้วก็เห็นภาพหลอนของเมื่อสี่ปีที่แล้วเธอเนี่ยได้นั่งร้องไห้อยู่หน้าบ้านที่ไฟเนี่ยกำลังลุกไหม้โหมกระหน่ำอยู่ และในเช้าวันต่อมาลูสเนี่ยก็ได้ไปหาหมอตามนัดแต่เธอเนี่ยก็ยังคงไม่บอกหมอถึงเรื่องที่เธอเนี่ยเห็นภาพหลอนอยู่ครับ หลังจากนั้นลูสเนี่ยก็ได้ไปว่ายน้ำในสระแล้วก็ได้เจอกับแดเนียลโดยบังเอิญเธอเนี่ยครับสังเกตเห็นสร้อยคอที่แดเนียลใส่อยู่พอดีและอาการของเธอเนี่ยก็ได้กำเริบขึ้นมาแล้วก็เห็นเป็นภาพที่เธอเนี่ยครับอยู่กับคนรักอยู่แต่จู่ๆภาพหลอนของเธอเนี่ยก็หายไปพร้อมๆกับแดเนียลที่รีบหนีออกห่างจากเธอไปด้วยเช่นกันครับ ต่อจากนั้นนะครับหนังเนี่ยจะตัดมาในเช้าวันรุ่งขึ้นในวันนี้เนี่ยลูสก็ได้เล่าเรื่องที่เห็นภาพหลอนเมื่อสี่ปีก่อนให้แพนได้ฟังว่าเมื่อสี่ปีก่อนเนี่ยเธอกำลังจูบกับแฟนแต่แล้วจู่ๆเงามืดเนี่ยก็ได้พุ่งเข้ามาหาพวกเธอแล้วก็เกิดไฟไหม้ขึ้นทั่วทั้งบ้านครับและเธอเนี่ยก็ไม่รู้ว่ารอดมาได้ยังไงแต่แฟนของเธอเนี่ยไม่รอดและสิ่งนี้เนี่ยอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของอาการทางจิตของเธอ ไม่นานนักนะครับลูสเนี่ยก็ได้เข้าเรียนในคลาสของอาจารย์โซเฟียแต่สายตาของเธอเนี่ยก็เหลือบไปเห็นแดเนียลที่กำลังวาดรูปอยู่พอดีเขาเนี่ยก็เลยขยำกระดาษนั้นทิ้งลงถังขยะไป และเมื่อหมดคลาสเรียนลูสนะครับก็ได้เก็บกระดาษวาดรูปขึ้นมาแล้วก็ได้พบว่ามันเนี่ยเป็นรูปของกรุงปารีสที่มีเธอเนี่ยอยู่ในนั้นแล้วแดเนียลเนี่ยก็เดินเข้ามาหาพอดีเธอนะครับก็เลยถามเขาว่าในคลาสเรียนเนี่ยนายวาดอะไรอยู่เขานะครับก็ตอบกับลูสแค่ว่าเป็นนิยายภาพของคู่รักคู่หนึ่งที่ไม่อาจอยู่ด้วยกันได้เพราะโดนคำสาปจากซาตานที่อิจฉาความรักของพวกเขาโดยที่ทุกๆสิบเจ็ดปีคู่รักเนี่ยจะได้เจอกันรักกันแล้วก็มีความสุขด้วยกันและถ้าหากทั้งคู่เนี่ยจูบกันฝ่ายหญิงเนี่ยก็จะตายไปส่วนฝ่ายชายที่เฝ้ารอคอยผู้หญิงอยู่เขาเนี่ยจะไม่แก่ลงเพื่อรอเจอผู้หญิงอันเป็นที่รักของเขาให้กลับมาเกิดพร้อมกับความทรงจำที่เคยมีด้วยกันจะหายไปแล้วก็วนเวียนกลับมาเป็นเหมือนเดิมทุกๆสิบเจ็ดปีมันนะครับทำให้ลูสรู้ได้ทันทีว่านิยายที่แดเนียลเล่านี้เนี่ยเป็นเรื่องราวของเธอกับแดเนียลครับแต่เขาเนี่ยก็พูดให้เธอฟังไม่ได้เพราะไม่อยากให้เธอเนี่ยต้องตายอีกนั่นเอง และแล้วในคืนนี้แคมนะครับก็ได้ชวนลูสไปผับแห่งหนึ่งทั้งคู่เนี่ยเคลิ้มไปกับแสงสีภายในผับจนกระทั่งแคมนะครับก็ได้โน้มตัวลงมาจะจูบเธอแต่จู่ๆเนี่ยแดเนียลก็เข้ามาผลักแคมให้ออกห่างจากลูสจนทั้งคู่เนี่ยชกต่อยกันในทันทีโดยที่ไม่ฟังเสียงห้ามปรามของลูสเลยแม้แต่น้อยครับทำให้เธอเนี่ยตัดสินใจกลับห้องพักของตัวเองไป ต่อจากนั้นนะครับเธอเนี่ยก็ได้นำเรื่องราวที่เกิดขึ้นนี้ไปเล่าให้แพนได้ฟังว่าเธอเนี่ยรู้สึกกับแดเนียลมากกว่าคนที่เพิ่งได้รู้จักกันมาแต่แดเนียลเนี่ยก็พยายามตีตัวออกห่างจากเธอครับส่วนแคมเนี่ยก็มีเรื่องที่ปิดบังเธอเอาไว้สิ่งที่เธอรู้แน่ชัดก็คือภาพหลอนที่เธอเห็นมาตลอดเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เคยเกิดขึ้นจริงแพนนะครับก็เลยอาสาจะช่วยลูสในการตามหาความจริงครับ หลังจากนั้นนะครับทั้งคู่เนี่ยก็ได้ไปหาทอสเพื่อให้เขาเนี่ยตรวจสอบใบหน้าของแดเนียลให้แล้วก็ได้พบว่าใบหน้าของแดเนียลเนี่ยตรงกับใบหน้าของชายหนุ่มในปีคศหนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสี่ที่อยู่กับคู่รักของเขาอีกครับอีกทั้งคู่รักของเขาเนี่ยยังหน้าตาเหมือนกับลูสไม่มีผิด และนั่นเองนะครับก็ทำให้เธอเนี่ยรีบค้นหาหนังสือเพิ่มเติมแต่จังหวะนั้นเองจู่ๆเงามืดเนี่ยก็ได้พุ่งเข้าใส่เธออีกครั้งจนเกิดเป็นไฟลุกท่วมทั้งห้องสมุดทำให้ลูสเนี่ยสลบไปเพราะควันไฟที่มีมากขึ้นเรื่อยๆ ไม่นานนักนะครับเธอเนี่ยก็ลืมตาตื่นขึ้นมาด้วยร่างกายที่อ่อนแรงแล้วก็เห็นว่าแดเนียลเนี่ยเข้ามาช่วยเธอเอาไว้ด้วยการอุ้มแล้วก็บินขึ้นไปด้านบนก่อนที่เธอเนี่ยครับจะสงบลงไป และในรุ่งเช้าวันต่อมาลูสเนี่ยก็ได้รู้สึกตัวขึ้นอีกครั้งภายในห้องพยาบาลของโรงเรียนครับไม่นานนักเนี่ยเธอก็ได้รู้ข่าวการเสียชีวิตของทอสที่เคยให้ความช่วยเหลือเธอเอาไว้แต่โชคอย่างดีนะครับที่แพนเนี่ยปลอดภัยทำให้ลูสกับแพนเนี่ยต่างดีใจที่ตัวเองเนี่ยยังมีชีวิตรอดแต่ก็เสียใจกับการจากไปของทอสเช่นเดียวกันครับ ต่อจากนั้นนะครับจะตัดไปในตอนกลางดึกเมื่อแพนเนี่ยได้หลับลงไปลูสเนี่ยก็ได้ลุกขึ้นไปมองที่หน้าต่างและก็ได้เห็นว่าแดเนียลเนี่ยกำลังนั่งอยู่บนดาดฟ้าของตึกครับเธอเนี่ยก็เลยแอบออกจากห้องพยาบาลแล้วก็ไปหาแดเนียลในทันที และเมื่อเธอเนี่ยครับได้เจอกับแดเนียลเธอเนี่ยก็บอกกับเขาว่าเธอเนี่ยจำทุกอย่างได้แล้วนะตอนไฟไหม้เนี่ยนายอุ้มฉันลอยบนอากาศพร้อมกับยื่นรูปภาพปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสี่ ให้แดเนียลได้ดูแล้วก็บอกกับเขาต่อว่าเธอเนี่ยจำตอนที่ถ่ายรูปนี้ได้นะแต่แดเนียลเนี่ยครับก็ตอบกับลูสแค่ว่าเธอเนี่ยบ้าไปแล้ว และพอได้ยินแบบนั้นลูสเนี่ยก็ได้ตัดสินใจกระโดดลงจากดาดฟ้าเพื่อพิสูจน์ความจริงต่อหน้าต่อตาของแดเนียลทำให้แดเนียลเนี่ยครับกระโดดลงไปช่วยลูสเอาไว้ทันทีโดยที่เขาเนี่ยก็ได้เปิดเผยตัวตนออกมาว่าแท้จริงแล้วเนี่ยเขาคือเทพที่ตกจากสวรรค์เมื่อครั้งที่ต้องเลือกข้างแต่เขาเนี่ยไม่ได้เลือกนั่นเองครับ หลังจากนั้นนะครับแดเนียลเนี่ยก็ได้บอกกับลูสต่อว่าเป็นเธอเสมอมาทำให้ลูสเนี่ยครับสังเกตสร้อยคอที่แดเนียลเนี่ยใส่ประจำแล้วก็จำได้ว่าเธอเนี่ยเป็นคนให้สร้อยคอนี้กับเขาไว้เมื่อนานมาแล้วครับ แต่แล้วจู่ๆในตอนนั้นเองเงามืดเนี่ยก็ได้พุ่งเข้ามาล้อมรอบพวกเขาเอาไว้แดเนียลเนี่ยก็เลยบอกกับลูสว่าไม่ต้องกลัวมันเนี่ยคือผู้ส่งข่าวแล้วก็คอยดูแลเธอเรื่องไฟไหม้เนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับพวกมันเลยพวกมันเนี่ยบอกฉันด้วยว่าเธอเนี่ยกำลังตกอยู่ในอันตรายอีกทั้งเงามืดพวกนี้ยังฉายความทรงจำที่ลูสกับแดเนียลเนี่ยได้อยู่ด้วยกันอีก และไม่นานนักนะครับทั้งคู่เนี่ยก็กำลังจะจูบกันแต่ก็ถูกแคมเนี่ยเข้ามาขัดเอาไว้เขานะครับพูดออกมาว่าอย่าจูบเธอนะเธอจะตายลูสเธอมาหาฉันเถอะฉันเนี่ยจะปกป้องเธอเอง แต่ลูสเนี่ยครับก็เลือกที่จะอยู่กับแดเนียลแล้วก็จูบเขาทันที และหลังจากที่ลูสเนี่ยครับได้จูบกับแดเนียลทุกคนตรงนั้นนะครับก็ต่างตกใจที่ลูสเนี่ยยังไม่ตายทำให้แดเนียลเนี่ยรีบพาลูสไปหาอาจารย์โซเฟียเพื่อที่เขาเนี่ยจะได้ต่อสู้กับแคมเพราะแดเนียลเนี่ยครับคิดว่าแคมเนี่ยคือคนที่หวังทำลายลูสจนท้ายที่สุดแล้วแดเนียลเนี่ยก็เป็นฝ่ายเอาชนะแคมลงได้ แต่ในตอนนั้นเองครับอยู่ดีๆเนี่ยแคมก็ได้บอกกับแดเนียลว่าเขาเนี่ยไม่ใช่ศัตรูและเขาเนี่ยไม่ได้จะฆ่าเธอทำเอาทั้งคู่เนี่ยงุนงงว่าใครกันแน่ที่คิดจะฆ่าลูส ส่วนทางด้านของลูสนะครับในตอนนี้เนี่ยอาจารย์โซเฟียกำลังหลอกล่อพาเธอไปยังห้องสมุดแต่แพนเนี่ยก็ได้เข้ามาขวางทางเอาไว้แล้วก็ถูกอาจารย์โซเฟียเนี่ยฆ่าทิ้งไปก่อนที่อาจารย์โซเฟียจะบอกกับลูสว่าถึงเวลาตายของเธอแล้วถ้าเธอยังอยู่แดเนียลเนี่ยจะไม่ได้กลับไปสวรรค์แต่ในจังหวะที่อาจารย์นะครับจะฆ่าลูสทิ้งนั่นเองแดเนียลเนี่ยก็ได้เข้ามาช่วยเธอเอาไว้ได้ทันพอดีแล้วก็ได้ใช้เงามืดเนี่ยทำลายอาจารย์โซเฟียลงไปครับ หลังจากนั้นนะครับแดเนียลเนี่ยก็ได้พาลูสขึ้นไปบนสวรรค์เพื่อปกป้องไม่ให้เธอเนี่ยถูกซาตานทำลายได้อีกพร้อมกับให้เพื่อนๆของเขานะครับพาแพนไปด้วยเช่นกัน ก่อนที่หนังนะครับจะตัดจบลงไปแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับหนังหรือภาพยนตร์เรื่อง Fallen ด้วยความคิดเห็นส่วนตัวของผมหลังจากที่ได้ดูหนังเรื่องนี้ครับผมคิดว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยก็เป็นหนังที่สนุกใช้ได้อีกเรื่องนึงเลยครับ feel ตอนดูเนี่ยมันจะให้ความรู้สึกคล้าย Twilight แต่เป็นเวอร์ชั่นเทวดากับโยมทูตครับและเพื่อนๆนะครับมีความคิดเห็นกันว่ายังไงก็ลองคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ และหนังเรื่องนี้นะครับก็ได้คะแนนจากเว็บ IMDb ไปที่ ห้าจุดสี่ เต็ม สิบ คะแนนครับส่วน iwannatell score เนี่ยผมก็ขอให้ไปสักที่ หกจุดห้า เต็ม สิบ คะแนนแล้วกันนะครับ และก่อนจะจากกันไปนะครับผมเนี่ยก็อยากประชาสัมพันธ์ถึงเพื่อนๆกันสักนิดหนึ่งครับคือในตอนนี้นะครับทางช่องของเราเนี่ยมี Fan page Facebook แล้วก็กลุ่ม Facebook กันแล้วครับถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยอยากพูดคุยกันหรืออยากลองส่งหนังเรื่องไหนมาให้ผมสปอยเนี่ยก็จิ้มที่ลิงก์เพจแล้วก็ลิงก์กลุ่มด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยให้ iwannatell เนี่ยก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วสวัสดีครับ